สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลอดช่องสิงคโปร์กันนะคะ ส่วนผสมก็มีนี่ค่ะใบเตย นะคะ แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลังนี่แหละค่ะ เนี่ยนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ ก็มีแป้งมันนะคะ เราแป้งมัน3ถ้วยนะคะ แล้วก็มีกะทิ นะคะ หัวกะทินะคะ เราเอาใช้หัวกะทิอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำแดงนะคะ เราใช้ทำสีแดงนะคะ แล้วก็ น้ำตาลเราใช้2แบบนะคะ แบบขาวแล้วก็แบบ สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลไม่ขัดสีนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้เป็นแป้งนวลนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำใบเตยไปปั่นก่อนนะคะ อันนี้คือน้ำใบเตยที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาน้ำใบเตยไปต้มนะคะ เราก็แบ่งแป้งออกมานะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำใบเตยนะคะ เราก็ต้องแบ่งแป้งออกมานะคะ เราก็ตักเอาเลยนะคะ น้ำใบเตยที่กำลังเดือดนะคะ มาใส่เลยนะคะ แล้วก็สีของใบเตยด้วยนะคะ เรามาใส่เลยนะคะ ตอนร้อนๆนะคะ เดือดๆนะคะ ตักมาทั้งน้ำทั้งเนื้อของสีใบเตยเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเหลวมากแล้วก็เติมแป้งลงไปได้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาเราทำนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ น้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำเดือดแรงๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้แป้งมันสุกนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือนวดได้ แล้วก็ใช้มือนวดเลยนะคะ ถ้ามันเหนียวมากเราก็สามารถเติมแป้งได้ค่ะ เห็นไหมคะ แป้งได้แล้วนะคะ จะเนียนนะคะ นวดจนเนียนนะคะ แล้วก็ยืดได้นะคะ แล้วแป้งก็ไม่ติดมือนะคะ อันนี้คือได้แล้วนะคะ1ก้อนค่ะ เราก็พักแป้งไว้ก่อนนะคะ หาผ้ามาคลุมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำสีแดงนะคะ สีแดงนี่เราต้องเอาน้ำนะคะ น้ำร้อนๆนะคะ ตักน้ำร้อนๆลงมาใส่นะคะ น้ำเดือดๆนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ จากนั้นเราก็รีบคนแป้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็หยดสีแดงลงไปบ้างนะคะ ช่วงที่เราผสมเนี่ย หยดสีแดงลงไปเลย สีแดงเราได้จากน้ำเฮลูบอยนะคะ เราชอบเข้มเราก็ใส่เข้มๆหน่อยนะคะ น้ำแดงนะคะ พอใช้มือขยำได้แล้วก็ใช้มือขยำเลยนะคะ นวดเลยค่ะ เราทำกินเองที่บ้าน ก็ทำสูตรนี้ได้นะคะ หรือใครทำขายก็ทำได้ นะคะ แต่ว่าจำนวนแป้งหรือปริมาณเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกินกี่ถ้วยกับใครกี่คน นะคะ เราก็ต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้น นะคะ ถ้ามันยังเหลวแล้วก็เติมแป้งลงไปหน่อยนึง นะคะ ให้มันนวดให้มันยืดได้นะคะ หรือถ้ามัน ยังไม่ได้ที่เราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ นะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือสีที่2นะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ นะคะ เราคลุมผ้าไว้นะคะ แป้งที่ได้ที่นะคะ มันจะดึงยืดยืดอย่างนี้แหละค่ะ แสดงว่ามันโอเคแล้วนะคะ ถ้ามันติดนะคะ เราก็โรยแป้งลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตัดนะคะ เล็กๆเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ถ้าใครชอบชิ้นเล็กๆก็ตัดให้มันเส้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าแป้งนะคะ ถ้าเราถูกน้ำหรือว่าเรานำไปต้มนะคะ มันจะพองขึ้นมาอีกเท่าตัวนะคะ เราก็ต้องตัดเส้นเล็กๆเอาไว้ก่อนนะคะ แป้งโรยหน่อยนึงนะคะ ให้เนื้อมันกระจายหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สีขาว เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปต้มนะคะ เราต้มสีขาวลงไปก่อนนะคะ น้ำต้องเดือดนะคะ ต้มสีขาวก่อน นะคะ แล้วเราก็เอาสีเขียวลงไปนะคะ ต้มรวมกันเลยก็ได้นะคะ ต้มรวมกันเลยก็ได้ สีชมพูลงไปนะคะ มันจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ใส่น้ำเย็นเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ เส้นลอดช่องของเรานะคะ ติดกันนะคะ เส้นมันจะกระจายนะคะ เห็นไหมคะ เส้นลอดช่องจะสวยงามมากเลยนะคะ เอามานอกน้ำเย็นนะคะ เราก็มาต้มกะทินะคะ เราใช้แต่หัวกะทินะคะ กะทิที่เราใช้นี่เป็นกะทิที่เราคั้นเอานะคะ เราไปซื้อ กะทิสดนะคะ หอมหอม ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ตอนที่เราใส่กะทินะคะ เราก็เติมเกลือลงไปด้วย1หยิบมือนะคะ แล้วก็ขยันคนนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ หอมหอมน้ำกะทิ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ที่เราตวงเอาไว้ค่ะ1ถ้วยตวง แล้วเราก็คนต่อนิดนึงนะคะ คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ ใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ แต่หวานมากก็ไม่ดีนะคะ ค่ะ พอกะทิเดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ แก้วเราพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทำไมเราถึงใส่กะทิก่อน เพราะว่ากะทินะคะ เวลาเราเอาไอ้ลอดช่องขึ้นมาเนี่ย เวลาเราเอาลงไปนะคะ เราขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมคะ เราเอาลงไปเนี่ย มันจะสวยมากเลยค่ะ มันจะไม่จับกันเป็นตัวเป็นก้อนนะคะ ค่ะ มันจะสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ เราก็ต้องใส่น้ำกะทิลงไปก่อน นะคะ โอเคค่ะ สวยงามมากค่ะ แก้วที่2นะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ใช้มือจับตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ กินเย็นๆจะได้อร่อยนะคะ น้ำแข็งนี่เราก็ทำเองนะคะ อัดแช่ตู้เย็นเอาไว้ นะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ใส่สัก2ก้อน3ก้อนนะคะ จะได้อร่อยอร่อย ใส่สัก3ก้อนก็พอนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งช่วยติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เราใช้หลอดดูดกินเลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก